และสำหรับสายพันธุ์สุดท้ายของวันนี้ กับน้องหมาน่าเลี้ยงสำหรับมือใหม่นั่นก็คือ น้องหมาสายพันธุ์ Maltese นั่นเอง เพราะสายพันธุ์นี้เป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีขนยาวสีขาว มีลักษณะสง่างามและน่ารัก เป็นสุนัขที่ชอบให้กอดหรืออุ้มอยู่เสมอ ถึงแม้เจ้า Maltese จะเป็นสุนัขตัวเล็ก แต่ก็กล้าหาญและซื่อสัตย์ต่อเจ้าของเป็นอย่างดี ในอดีต Maltese เป็นที่นิยมมากในหมู่เชื้อพระวงศ์และเหล่าขุนนางมาตลอดหลายยุคสมัย ซึ่งปรากฏในภาพวาดของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่ 1 และสมาชิกอื่น ๆ ในราชวงศ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟาร์ม Maltese so cute นะคะ เราเพาะพันธุ์ Maltese แท้โดยเฉพาะเลยค่ะ
Maltese ค่ะ เขาน่ารักยังไงคะ
ความน่ารักของ Maltese ก็คือว่าจะติดเจ้าของรักเจ้าของ เป็นสุนัขที่ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ ขอแค่มีเวลาให้น้องวันหนึ่งไม่เกิน 15 นาที ข้อดีของ Maltese นะคะ ก็คือข้อที่ 1 ไม่มีกลิ่นสาบ ข้อที่ 2 ไม่ผลัดขน ข้อที่ 3 คือรักเจ้าของมากๆ ติดเจ้าของมากๆ
เขาเหมาะกับคนเลี้ยงที่มีลักษณะแบบใดคะ
รักความสงบนิดนึง เพราะว่าน้องจะไม่ค่อย alert มาก การใช้ชีวิตของเขาคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปมี activity ข้างนอกเยอะมาก ข้อดีของเขาคือเป็นสุนัขไม่ผลัดขน สามารถเลี้ยงร่วมกับเด็กเล็กได้
เราเลี้ยงตัวเดียวได้ไหมคะ หรือว่าต้องเอาเขาไปเป็นคู่
เลี้ยงตัวเดียวได้ค่ะ เพราะ Maltese ชอบที่จะอยู่กับเจ้าของ เขาสามารถที่รอเจ้าของได้ทั้งวันนะคะ โดยที่ไม่ค่อยมีอะไร
Maltese ค่ะ ที่แท้ๆเลยเนี่ยเขามีลักษณะยังไงคะพี่
Maltese ที่แท้ๆนะคะ ก็คือโดยปกติแล้ว ลูกตาเขาอะค่ะ จะต้องแทบจะไม่เห็นตาขาวเลย ลูกลักษณะเหมือนเป็นอัลมอนด์ จมูกต้องดำ ขอบตาต้องดำ แล้วก็มีขอบปากสีดำ ที่สำคัญคือ Maltese ต้องมีกระบอกปาก ถ้าไม่มีกระบอกปากเนี่ย มันจะแบบไม่ใช่ Maltese นะคะ คือมันสั้นลงไปเลยอย่างนั้นนะไม่ใช่
น้องปั๊มค่ะ
นะคะ ลองโชว์
อันนี้คือความสามารถพิเศษ
<laughs> ความสามารถพิเศษ
Maltese ค่ะ เขาจะมีขนได้2แบบ เป็นแบบไหนบ้างและแตกต่างกันยังไงคะ
ค่ะ จะมีขนซิ้วค่ะ ขนซิ้วก็คือจะลักษณะคือเหมือนเส้นไหม เหมือนตัวนี้ค่ะ ขนจะทิ้งมีเส้นเรียงตัวแบบนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นขนคอตตอน ค่อนข้างที่จะดูแลยากนิดนึง ส่วนมากแล้วคนจะเอาไปตัดขนสั้น Maltese เป็นขนชั้นเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอยากได้น้องที่เป็นน้องหมาขนฟูๆอะค่ะ Maltese ไม่ตอบโจทย์ คือบางตัวเนี่ยถ้าเราไปดูตามฟาร์มแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเกิดมีสีน้ำตาลออกครีมครีมขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องตกใจค่ะ เขาเรียกว่า lemon shade อะค่ะ lemon shade ก็อาจจะที่หูจะมีสีน้ำตาลหรือตามตัวจะมีสีออกครีมครีมน้ำตาลนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า lemon shade เพราะว่า Maltese อะค่ะ มันจะไม่ได้ขาวปั๊วไปขนาดนั้นไม่ใช่
ตัวไหนทอยคะ
ตัวนี้ทอยค่ะ
ดูเป็นทอย
ตัวนี้เป็น teacup แต่ที่ดูตัวใหญ่เพราะว่าขนเขาเยอะ
เอา
ส่วนน้องคนนี้จะเป็นไซส์ไมโครค่ะ
ไมโครคืออะไรคะพี่
ไมโครคือจะเล็กกว่า teacup อะค่ะ แต่ตัวนี้ค่ะจะเป็น teacup
แล้วน้องไมโครนี่คือโตเต็มวัยแล้วเหรอคะ
โตเต็มวัยแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์แล้วค่ะ
พี่มีการจัดการฟาร์มอย่างไรบ้างในตั้งแต่เช้าในกิจวัตรแต่ละวันนะคะ
ช่วงเช้านี่แม่บ้านก็จะทำความสะอาดกรงเปลี่ยนน้ำช่วงสายๆน้องจะเริ่มทานอาหารมื้อแรก แล้วหลังจากนั้นก็คือปล่อยออกมาวิ่งให้ขับถ่าย แล้วก็จับเข้าที่พัก แล้วก็จะอีกทีหนึ่งก็คือช่วงเย็นประมาณ 4-5 โมงค่ะ จะทานอาหารอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นคือตกเย็นก่อนเข้านอนทุกคนจะต้องถูกเรียงตัวมาหวีขน ควรจะเป็นหวีพินบัตรที่ไม่มีหมุด เท่านั้น อย่าใช้หวีอื่น ถ้าใช้หวีอื่นแล้วขนจะพันกัน เป็นหวีพินบัตรที่ไม่มีหมุดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีหมุดที่หัว เวลาหวีก็คือนี่ค่ะ มันจะลงไปถึงโคนผมเลย ถ้าหวีแล้วโอเค มันจะไม่สะดุดเลยค่ะ ก่อนเข้านอนตอนกลางคืนนะคะ เช็ดหน้า เช็ดหู เราก็เอาสำลีชุบน้ำอุ่น เราก็เช็ดทำความสะอาด โดยปกติเราก็จะเช็ด อย่างเงี้ยค่ะ เช็ดไล่ที่หัวตาลงมา ปกติมีใช้น้ำเกลือกับใช้น้ำอุ่น เนี่ยค่ะ มันจะมีสีออกมา นิดนึงเห็นไหม ใช่ สีคราบน้ำตา
สีขาว
ถ้าเป็นสุนัขค่อนข้างที่จะแดงง่ายนิดนึงก็คือหลังทานอาหารนะคะ ก็ต้องเช็ด
แล้วอาหารการกินของ Maltese ที่นี่ล่ะคะ
เป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวเลยค่ะ เราไม่ต้องคำนึงว่าโภชนาการจะครบหรือไม่ครบ เพราะเขาทำมาอย่างดีอยู่แล้ว เน้นเลยค่ะว่าต้องเป็นอาหารเม็ด ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสูตรสีขาว มันอยู่ที่ว่าอาหารตัวนั้นถูกกับสุนัขตัวไหน เท่านั้นเอง
เห็นน้องๆ น่ารักสุขภาพดีและขนสวยแบบนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะ อาหารเม็ด Jerhigh More Breeder ที่มอบความอร่อยพร้อมให้สุนัขทุกตัว หล่อสวยทรงดี สูตรสำหรับสุนัขโตพันธุ์เล็กทุกสายพันธุ์รสไก่และตับค่ะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารจาก superfood ให้น้องหมาได้อิ่มอร่อย แถมยังได้รับประโยชน์กันแบบเต็มๆ มีวิตามินซี วิตามินอ e, ีและทอรีนที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ มีโอเมก้า 3 ที่ช่วยฟื้นบำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง สูตรควบคุมปริมาณโซเดียม ไม่เติมน้ำตาล อยากให้เด็กๆ สุขภาพดีแบบนี้ ต้อง Jerhigh More Breeder นะคะ
Maltese ค่ะมีวิธีการเลือกยังไงดีคะ
วิธีการเลือกจริงๆแล้วต้องอยู่ที่ว่า เรากับเขาถูกชะตากันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสุนัขพันธุ์ Maltese นี่มันจะดูไม่ได้ว่า alert alert คือแข็งแรง คือบางตัวค่อนข้างเรียบร้อยอย่างตัวนี้ค่ะเขาจะค่อนข้างเรียบร้อย แต่ตัวนี้เขาจะค่อนข้างขี้เล่น
ค่าตัวเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่แล้วก็แบ่งเป็นไซส์หรือเปล่า
แตกต่างกันคือที่ไซส์ นอกจากพ่อดีกรีเป็นพ่อพันธุ์ไทยแชมป์ อันนั้นอาจจะแตกต่างกันนิดนึง แต่โดยปกติแล้วค่ะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท นั่นนี่เป็นลูกลิตเติ้ลค่ะเป็นลูกของพ่อเป็นไทยแชมป์ค่ะ มีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งสำหรับคนที่สนใจก็คือน้องจะเริ่มย้ายบ้านได้ก็อีกประมาณ 3 เดือนกว่าๆ
Budget ต่อเดือนค่ะสำหรับการเลี้ยง Maltese 1ตัว
ค่าอาหารก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะคะ แล้วก็อาจจะมีพาน้องไป grooming บ้าง เดือนละครั้งถึง2ครั้งก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 แล้วก็มีแชมพูที่เราสามารถที่จะเอาไว้อาบน้ำเองบ้างในช่วงที่เราไม่ได้พาไป grooming นะคะ อยู่ที่ประมาณ 500 คือลูกหมาของที่นี่จะเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพ แล้วก็ความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ ก่อนที่น้องจะย้ายบ้านน้องต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยคือ2เข็ม นึกถึง Maltese แท้นะคะ นึกถึง Maltese so cute ได้เลยค่ะ